จากปัญหาโลกร้อนที่กำลังส่งผลกระทบอย่างหนัก สิ่งที่ทุกประเทศต้องช่วยกันตอนนี้ก็คือการลดและควบคุมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้มากขึ้น แล้วก็ในเวลาที่เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะครับ จากการวิจัยครับเราพบว่าหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุด แล้วก็ยั่งยืนที่สุดก็คือการให้ธรรมชาติฟื้นฟูธรรมชาติกันเอง ผ่านการกักเก็บคาร์บอนครับ ซึ่งนี่คือหนึ่งในวิธีที่ทางปตท.เลือกใช้ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณวรพงษ์นาคฉัตรี ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหารความยั่งยืน บริษัทปตท.จำกัดมหาชนถึงเรื่องนี้กันครับ
การประกอบธุรกิจของปตท.นะครับ เราก็ได้นำทรัพยากรธรรมชาติมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตพลังงาน อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมบ้าง โดยที่ผ่านมานะครับ ปตท.ก็ได้ดำเนินการควบคุมและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจัง โดยที่เราคิดว่าเราต้องอาศัยกลไกทางธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า Natural Climate Solutions โดยการที่จะมีการส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า การปลูกป่า รวมทั้งการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เรามีเป้าหมายที่จะควบคุมการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลก ไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ซึ่งการที่เราจะดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวนั้นนะครับ จำเป็นต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ
จากแนวคิดนี้ครับ มีวิธีการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมยังไงบ้างครับ
ปัจจุบันนี้ก็จะมีโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งล้านไร่ แล้วก็ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์อยู่ที่จังหวัดระยอง โครงการคุ้งบางกระเจ้านะครับ แล้วก็อยู่ที่ใกล้ๆเราเลยนะครับ ก็คือศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง จากการประเมินผลสัมฤทธิ์ของแปลงปลูกป่าในโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งล้านไร่นะครับ ก็พบว่าผืนป่ากว่า หนึ่งล้านไร่เนี่ยได้ทำหน้าที่ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า สามสิบเจ็ด ล้านตัน
สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทางปตท.เนี่ยได้ทำมาตลอดนะครับ เราคาดหวังที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือความร่วมมือกันของคนในชุมชนยังไงบ้างครับ
ปตท.นะครับ เชื่อว่าแนวทางที่แก้ไขวิกฤตโลกร้อนอย่างยั่งยืนนะครับ ก็ต้องอาศัยกลไกทางธรรมชาติ โดยการดูแลรักษาฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าไม้ และเพิ่มพื้นที่สีเขียวอย่างจริงจัง และไม่ว่าจะเป็นองค์กรหน่วยงานรวมถึงประชาชนทุกคนนะครับ ก็สามารถที่เข้ามามีส่วนร่วม และสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศของเราและโลกใบนี้ได้ สำหรับปตท.เองเรายินดีที่จะสนับสนุนและแบ่งปันความรู้ความเชี่ยวชาญเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับสังคมประเทศชาติและโลกใบนี้ของเรานะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรพงษ์มากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ